Madan Weekly Update เอ็ม วี มุมเพลงแอบรักสุดซึ้งจากวอวรรณรัตน์เอ็กติกเพกลาวยอดวิวทะลุ ห้า ล้าน ล่าสุดในวันนี้มิวสิกวิดีโอเพลงมุมเพลงประกอบซีรีส์เรื่องครั้งหนึ่งที่รักที่วอได้ร้องกับพี่ติ๊กเพลงกาวยอดรับชมบน YouTube ก็ทะลุ ห้า ล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วจ้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่คนแอบรักฟังแล้วก็ต้องอินไปตามๆกัน ยอดวิวปังขนาดนี้แฟนๆก็ไม่พลาดที่จะฉลองความสำเร็จผ่าน แฮชแท็ก เอ็ม วี มุมวอ X ติ๊ก five million บน Twitter กันแต่เช้าบอกเลยว่าเพลงเพราะแบบนี้ฟังรอบเดียวไม่พอจริงๆจ้า madan ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยคนนะคะ ร่วมเดินทางในอวกาศกับมิวศุภศิษฏ์ดันยอดวิว เอ็ม วี เพลง Spaceman ทะยานสู่ล้านที่สอง ตอกย้ำความปังของเพลง Spaceman กันแบบต่อเนื่องนอกจากจะฮอตฮิตติดชาร์ตเพลงในหลายประเทศแล้ว ยอดรับชมมิวสิกวิดีโอบน YouTube ของเพลง Spaceman เพิ่มขึ้นไม่หยุด จนล่าสุดแตะ สอง ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ก็นักบินของยานลำนี้ทั้งหล่อและร้องเพลงเพราะขนาดนี้ดูซ้ำกี่รอบก็ไม่มีเบื่อเลยจริงๆจ้า งานนี้เหล่ามิวเลียนก็ไม่พลาดที่จะฉลองความปังผ่าน Hashtag Spaceman ทู million view จนขึ้นเทรนด์ Twitter ไปเลยจ้า ยังไง madan ก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะบิวกิ้นโพสต์รูปคู่พีพีทำแฟนคลับหวีดหนักมาก
の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻
มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของบิวกิ้นพีพีออกมาให้แฟนๆได้หวีดกันอีกแล้วจ้า เมื่อบิวกิ้นได้โพสต์โปรโมทเสื้อคอลเลกชันใหม่ของพีพีบน ไอ จี ส่วนตัว แต่เป็นบิวกิ้นจะธรรมดาได้ยังไง ก็ต้องโพสต์ภาพคู่กับเจ้าของแบรนด์อย่างพีพีไปเลยสิคะ เมื่อแฟนๆเห็นก็อดไม่ได้ที่จะเก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักมาหวีดกันผ่านแฮชแท็กหวานใจก็ใส่ซีซีบน Twitter จนไทม์ไลน์แทบแตกเลยทีเดียว แถมพีพีก็ยังมาคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าขอรางวัลสำหรับคนเก่งไปอีก ด้อมนี้เขาแซวกันเก่งจริงๆ madan จะวูบแล้วค่ะบิวกิ้นพีพี เปิดกล้องแล้วนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเริ่มถ่ายทำวันแรกแฟนๆส่งกำลังใจกันล้นหลาม เป็นฤกษ์งามยามดีที่ทางมันดีเวิร์กได้ถือโอกาสเปิดกล้องและเริ่มถ่ายทำซีรีส์เรื่อง นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ Cutie Pie Series วันนี้เป็นวันแรก บอกเลยว่าทั้งแฟนคลับและทีมนักแสดงก็ต่างตื่นเต้นไม่แพ้กัน จนทำให้แฮชแท็กนิ่งเฮียเปิดกล้องแล้วเฮ้ขึ้นเทรนด์ Twitter กันตั้งแต่เช้า แค่เห็นชื่อแฮชแท็กก็รู้แล้วนะว่าดีใจกันขนาดไหน madan ขอร่วมส่งกำลังใจให้นักแสดง และทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ แฟนหวีดหนักมากโมเมนต์ไบรท์วินทำภาพเดี่ยวกลายเป็นภาพคู่ เกิดเป็นโมเมนต์ที่แฟนหวีดอย่างหนักเมื่อไบรท์โพสต์ภาพโปรโมทแบรนด์เสื้อของวินบน ไอ จี ส่วนตัว แล้วหนุ่มวินก็มาคอมเมนต์ต่อใต้โพสต์นี้ว่า appreciated หลังจากนั้นแฟนๆ ก็ได้มีสายลับจับโมเมนต์นำภาพที่ขณะทั้งคู่กำลังถ่ายภาพเซตนี้มาให้ดูกันผ่าน แฮชแท็กไบรท์วินบน Twitter พร้อมยืนยันว่าภาพเซตนี้ไบรท์วินไปถ่ายด้วยกันชัดเจนแน่นอน แต่ก่อนหน้านี้วินได้โพสต์ภาพเดียวกันพร้อมแคปชั่นว่า Lonely ทำให้แฟนๆ อดที่จะแซวไม่ได้ว่าไปถ่ายด้วยกันแบบนี้น่ะไม่น่าจะ lonely แล้วนะจ๊ะวิน แฟนคลับจิ้นโมเมนต์ดุลบาสดันแฮชแท็กไหล่ของน้อนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ หวานจนขึ้นเทรนด์จริงๆค่ะสำหรับสองหนุ่มดุลและบาสที่ขยันหยอดโมเมนต์ให้แฟนคลับได้ฟิน กันไม่มีพักตัวติดกันแถมพิงไหล่กันเก่งมากๆ แฟนๆเลยจึงหาภาพคู่ท่าโพสประจำของดุลบาสนั่นก็คือท่าที่บาสซบไหล่ดุลมาหวีดกันผ่านแฮชแท็กไหล่ของน้อนบนทวิตเตอร์จนขึ้นเทรนด์ไปเลยจ้า madan ขอเข้าแท็กไปหวีดด้วยคนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม madan .fun ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ